โอ้ มันสั่นมากเลยครับทุกคน สวัสดี ทุกคน เจี๊ยบปุณณดานะคะ ลูกพ่อใหญ่เคน มือนี้พาทุกคนมาอยู่กันที่ หน้าอันยายเทียน สิมาตึกปลา ทุกคนมาเบิงเด้อตึกปลา เออลูกผู้เดียว <laughs> มาเบิงบรรยากาศโดนๆสิได้กลับบ้านที่เนาะ อัน หน้ายายเทียนหรือว่าหน้าผู้ใดนี่ หน้าไก่โต่งบ่ ต้อง
หายแล้วเขาน่าจะถูก
อันนี้หน้าผู้ใดนี่ หน้าอันยายเงิม ห้วยหน้าผู้ใดกันแน่ หน้าไหนยัง หน้าส่วนร่วมบ่ มือนี้สิพากัน มาตึกปลาเด้อสิได้จักตัว เดี๋ยวมาเบิ่งกันเด้อพี่น้อง โอ้ อันนี้คือทีมงานของพวกเฮาเด้อ อันดับแรกเฮ็ดจังไดก่อน <laughs> เฮ้ยยังเกาะ อัน เฮาสิหื้อไอ้แนวแนวอัน บัวออกซะก่อนน้อมจึงตึกปลาง่ายๆ นี่แหละวิธีหลังจากที่เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้ว
มาให้น้องในแล้วอ้วน
เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็สิตึกปลานี่แหละ เนี่ยบรรยาก
เวลาเราอยู่ไหนก็ไปดู
บรรยากาศรอบๆ
เออไปใส่มันเป็นอันไหนยังไม่โดนไปซื้อของซื้อยังอยู่อ่ะ ถ้าไอ้เพื่อนไอ้ชื่อนี่ก็คือจะไปโดนเรื่องครับมาก
เขาเจ้าไปหล่อมั้ง
แม่มายัด
หลังจากที่เฮาเห่อ ใส่บัวออกแล้วค่ะเฮาก็ ทำการ เตรียมอุปกรณ์ แยงบัดที่นี่ อิหยังนี่อยู่กรุงเทพรู้ฮู้จัก
ไปเอื้อนไอ้นี่
เขาเอิ้นอิหยัง
ตะข่ายอวน
มันคือตะข่ายหรืออวนเท่านั้น
เอิ้นบ้านนี่อันบ้านเขาเอิ้นอีหยังเหรออีหยังวะ แยง อาแยง
วิธีการใส่กะมันต้องจับสองคนเนาะ
ว่าเอื้อนใส่กันยุ่นลงไปโลด
ย้อนลงไปโหลด เอาเอาดีเอาอีหลี เนี่ยอุปกรณ์ของเฮา
กินไปดอกนึงคือดี
นี่ มาเบิงไอ้ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นสิสาธิตให้เบิงเด้อพี่น้อง
มันจะสิใส่มันใส่ได้ยี่บ่หามึงเดี๋ยวมันคือขาดค่ะเฮ้ย เอาตัวนี้ที่เฮ้ยแต้ม พอพอพอแซลมอนแซลมอนแซลมอนเอาตัวนี้
ว่ามันคิดที่ชื่น
บ่มันขาดมึงเห็นบ่มันกับพอคอใหญ่ไงออกนี่คือเก่า กูถือไม้ถือควรดอกเอาตัวนี้ เอาตัวหน่อยก่อนสอนค่าได้ค่าได้ปากกระเดียง
เออตัวนี้คืออยู่
ได้ปากกระเดียง
ตามันทีทีไง อันนี้รอดออกเบิดนี่
พอมันขาดแล้วตัวนั้น
ตัวนี้มันสิได้แบบว่าไอ้กุ้ง
ปลาซิวปลาเซล
กุ้งมะนำนะ
ปลาหน่อยได้มันไป
เออเอาถ้วยมานำอยู่ ว่าถ้วยว่าเอายังเอาหมอมานำเลยนะบ่กินต้มกินจีบ่
มัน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 ไปในมุมมัน
ไอ้ได้เบิด
เบิดทออกทุนนะเอามาดิ
ไอ้ผ้าผ้าขึ้นมาซะก่อน
เอาน้ำมาล้างปลาอยู่เด้ เอาหมอหน่อยมาได้ก็ได้หมอหนึ่งที่ต้มให้กินก็ได้ครับเครื่องมันคือเก่าว่าบ่ได้หามา
ไม่เป็นหรอ
<laughs>
อีกิน
เออจีกินง่าย
อีกับเจียว
ต้มมันเสียไปเด้
กินไปต้มเงื่อน
ๆได้เบิดนั่นล่ะขอให้ได้มาเถอะ
ได้อยู่แล้ว
เออเรื่องกินนั่นบ่มีปัญหา
ไป
ตึกให้มันได้ซะก่อน
โอ้กูเขาพิการก่อนนะ
เออ
ไปทางทางพุ่นพุ่นทางพุ่นจะลงง่ายพุ่น
อ้าว เอาละเด้อ ทำการแสดงละบานที่นี่
หมอลำ
เอายาวบานที่นี่ยาว
ผู้เจ้าอันเมียไข่เกียร์พามันว่าเงาฟ้าสุรินมันอัน รถแห่อยู่บ้านไหนเนี่ย จอดอยู่ทางแยก โอ้น้ำเย็นแห้งว่ะ โอ้ทำดีเย็น ใครแม่นไหน เอาขึ้นได้แล้ว เจ้าเห็นหน้าที่เจ้าแบบดีเด้อ เพราะว่าคนลงทุนเย็นแห้ง หนาวแห้งอ่ะ ไป
เอาลุย
ไอ้บ่นอถือบ่นอ ถือบ่คอกูบ่นอเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเข้ากูยังบ่ทัน
ค่อยๆไล่ไปเรื่อยๆ
มันเหี้ยหน่อยมันจะกี่ตำบ่คอบ่รู้เลย มันเอาแต่ละปัดปลาหน่อยนะ ตำไหนลูกตำไหน โอ้ยหามึงเอ้ยหมื่นก้อนแหละ
เออ
อือคือบ่ตีไงลูก มันบ่มันบ่จำดินเนาะ
มาสู้หยังเลยเว้ย
มันบ่จำดิน
เอาคุณลอย
หน่อยนี่มันมันแกมาสิเลย จับจับจับหนักเลย
โอ้ โอ้
ได้อยู่ได้อยู่หามึง
ได้ปะล่ะ
หูปากแม่แม่หูปากแม่
ไปแล้ว
มาแต่บ่ได้ มันนิ่งเนาะ
เออเดี๋ยวสิเบิ่งใกล้ๆเดี๋ยวสิไปเบิ่งใกล้ๆ
เห็นอยู่ตัวกลัวเปล่า
ขึ้นไปแล้วขึ้นไปอุ้ย
ใช้ได้ยังแน่
อุ้ยปลาซิวหลายอยู่เฮ้ย
สายบัว
ปาด
ในมุก
คอไง
โอ้ได้อยู่ได้อยู่ ตัวนี้ต้องแยกปลาซิวต้องแยกใส่ถุงเฮ้ย
โอ้
ไปที่ใหญ่ที่ถุงปลาคอใส่
นี่
เออเอาปลาคอใส่เอาปลาคอแยกมา
ตัวนั้น
เอ้ย
ตาเอาถุงปลามาให้แม่เลยลูก
มันฉุนมันกัดเลยเลย
เอาถุงปลามาลูก โอ้ยตัวหนึ่งตัวใหญ่ซ้ำตัวเตียนพุง
ถ้าพอดีเนี่ยอยากกินพอดีแซ่บ
นี่
ใช่ซ้ำทำอยู่
ฮะ โอ้ยหมานอยู่ตัวนี่
มันอยู่บ่แม่นหมาดอก
จบเลยมันอยู่
ฮะ
นี่นะตัวนี้มันสีเสียบนี่ก่อยปลาซิว
แม่นอยู่
เอาปิ้งนี่
เออ
อืม
กุ้งก็มีเว้ย
คือพยานวะ
บ่เขาเป็นคนใจแข็ง
เอ้ยยืนกินไงคือพยานวะ
ไอ้กุ้งเลย
เออได้อยู่
เป็นปลาหน้าใหม่
คนกรุงเทพบ่ค่อยได้เห็นดอก พากันมาเบิ่ง นั่นแหละวิถีไทบ้านนอกเนาะ หลังจากเบิด เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็นี่ละ
สอนจักสองสามบาทมันก็ได้ก่อยแล้ว
เอาไปแค่ซ้ำกินก็พอ บ่ต้องเอาเด็บไอเอาดับแนวเพราะว่าเดี๋ยวสงกรานต์ให้ พวกนานาเพิ่นเอาไว้ใน กินพร้อม
อืม
น้ำสิขึ้นมากิน
อุ้ย บุ้งเฮ้ย
เอากุ้งลง
เนี่ยปลาซิวอันนี้ไปเฮ็ด ปลาส้ม
หัวยืดดูดิ
อู้หลาย อู้หลายเติบอยู่เว้ยในมุกหนึ่งประเด็นเกือบมุกประเด็นนี่ มันคือจังบอบอนมันยัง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 มีบัวเนาะ
มันมันหลีอยู่ในบัวไง
โอ้กุ้งก็หลายอยู่เหมือน ข่อยบ่ได้มาใส่กุ้งมื้อนี้
เออใช่เอาแน่
นี่ยังเนี่ยนี่หนึ่ง
พอได้ตำ
กับยัง
เนาะอู้หลายอยู่เด้กุ้งเนี่ย
ตัวเรียกขึ้นมา หนึ่งกับสี่ ไอ้คนใหม่
ตำเราบ่เว้ย ตำตัวใหญ่เนาะ บ่ว่ามันเป็นมันมันมันเป็นแผลที แม่นทีถ้ามันถือแผลอันนี้ตัวใหญ่จนบ่ขาดเด้โอ้เดี๋ยวปลาคอใหญ่ตายเลย
โอ้ ขึ้นปะ
มามึง
มันหยางไปหยางพากันหมูป่าพาดงมา อ้วนบอกให้ลงมา
มึงก็จับคือที่จับส่วนมึงอย่าไปจับตัวไหน
มันสอนให้มันหยาง
ใส่อยู่ดอกไหนปลาซิว
มันบอกว่าเอาลงเลยลงเลย
เฮ้ยเฮ้ย
เด้อได้ไปไงอยู่เว้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไป
เออ
เฮ้ย
มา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 
ของแท้ ของแท้ไอ้เจ้านี่ ของแท้ไอ้เจ้านี่ ของแท้ไอ้เจ้านี่
เออเอาเบิงมาเบิงผลงานมาเบิงผลงาน
ไอ้ปลาดุกอีก
เออผลงานน่ะนี่
เออ
ได้เว้ย
เนี่ยก็
ปลาดุกก็ได้
อยู่ก็ได้
บาด
อุ้ยปลาดุก
เบิ ง เบิงพี่น้องบาด ได้ฮอด
ไปเขียงได้
ปลาดุก
คือยังมีปลาคอใหญ่ไปใส่
ปากพยาบาล
เอาปลาคอเสียไปใส่บลาน
คอใหญ่ๆตัวใหญ่เนี่ย
เอาดีน่ะ
แต่หมานวะ
เอามีแต่ปลาดุกที่ไหน
เอา
ตัวบักใหญ่เนี่ยปลาคอตัวห่าน่ะเฮ้ยบักตัวมึงจับดีๆ
เฮ้ยเดี๋ยวมันตอด
มันอันนี้เสียบ่ มันลดลงนี่แล้วบ่
หมานเว้ยหมานปลาซิว
ฮะ
หมานปลาซิว
มันออกตอนไหนวะ มา
ปลาดุกหามึง
เออระวังมันปัก
เปียวกระตองมาลูกเปียวกระตองมาให้พอได้ไหมปลาดุก
ระวังมันตอดเจ็บเด้ปวดพร้อม
อันนี้มันตัว
มาไง
เออ
คือจะมีตัวบักใหญ่หนึ่ง
อันนี้ปลาอีหยังก่อนน่ะ
ปลาเสียมปลาเนื้ออ่อน
เออปลานี่
นี่เด้โอ้ย
นี่ไงปลาคอโอ้ ย
มึงมาหลียังอยู่นี้
โอ้เพิ่นลี่เอ้ย
อย่าปล่อยลงไปเด้
โอ้ยเอาไปจี้มาเถอะนี่ตั้งไฟแล้ว
เอ้ย
หักแล้วหักยังแล้ว
โอเค เดี๋ยวให้ไปเบิ่งบรรยากาศ เพิ่นก่อไฟเดี๋ยวบ้านนี้ หลังจากที่ได้ปลาแล้วเนาะ
ไฟนะถุงถุงเราอ่ะ ถุงถุงถุงเกลือสีอ่ะนะ
เอาอีกบาทหนึ่งเนาะเอาสามบาท
ถุงแก้วขายมิวอ่ะ
เอาสามบาทบ่
มีเราอ่ะมีถุงเกลืออยู่
อ้าวเด้อทุกคน เออโอ้ย เอาไหมเอาไหม เออกำลังเพิ่นสิสาธิตให้เบิ่งว่าวิธีการหว่านแหเฮ็ดแนวใด เอ้ย เออมันหนักแล้วเนาะเอาไหมเอาไหมแก้มือ ใจอย่าเฝ้า อันเฮาเฮาม้วนม้วน อ้าวเฮ็ดจังไดบัดที่นี่ ว่าน โอ้แตกอยู่แตกอยู่
แตกคือน้ำ
แตกคือน้ำแตกเอาทุกคน อ้าเออ โอเคโอเคฝึกไปเรื่อยๆ อันนี้คือวิวิวิธีสาธิตวิธีสาธิตหรือซื้อดอก
เออให้มันเงาก่อนให้มันเงา
เออหมอหมายถึงว่าเขาสอนเอาปลาซิวซื้อไอ้ผู้เฒ่าไปหมูกินได้เดือนนี้
โอ้
เรื่องของเรื่องนี่ กันเหี้ยตอนนั้นถือปลาคอดีอยู่นั่น แต่ว่ามันเป็นเหี้ยห่างมันเหี้ยเหี้ยทีมถือแต่ปลาซิว
อันนี้รอบนี้รอบสาม
ให้มาซิว
มาเบิ่งผลงานได้อีหยังเนี่ย
มาซิวหล่อนกับว่ามี
บ่ได้ บ่ได้ได้อยู่นี่
มีเยอะเนี่ย
ได้แต่ขี้เงีย
หลายอยู่ดิ
ได้แต่ปลาซิว
ซิว
อันคือจังเพิ่นหูตัวเนาะเพิ่นพากันหลีคิดว่านะเพราะน้ำมันหลายไง
ดีแล้ว มาเลยมาเลยมาเลยกว่านี้มันคุยกัน
ฮะ
ตอนเขาจมน้ำไปนะช่วงจังหวัดนะ
เออ
ช่วงตอนเขาจมน้ำไปปุ๊บนั่นที่คนอื่นไปนะคนนี้มันคุยกัน ไปไปเอานี่เอานี่เอานี่มันมันมัน
เดี๋ยวหาถุงมาใส่ปลาซิว
เอาถุงมาใส่ไหมได้น้ำสั่ง
อย่าออกไปข้างนอกเลย
เรียบร้อย
เออคือคือ
เอาเอ้ย
บิวเพิ่นบิวคือคือ
อีสองตัวตกใจเลยยี่นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวมันถือมาตะดุม อู้ตัวใหญ่ตัวนี้ตัวใหญ่
กูพันไปแล้วเว้ย
ตัวใหญ่ตัวนี้
กูพันไปแล้ว
อู้ตัวห้านี่ตัวตัวใหญ่ตัวนี้เอาตัวนี้สองตัวเลยตัวนี้
เฮ้ยกูพันไปแล้ว
เต็มตีน
บอกก็ไผบอกก็แม่ซื้อติ
เราครับว่าใจอย่างลงเสือ
บ่
ไปเรียบร้อย
โอ้
บอกว่า
ว่าล่างล่างแหได้ลูก
ขึ้นมา ตาผมขึ้นมาครับผมขึ้นลงไปแล้ว อู้ตรงไง
เอามาเบิ้งตัวมึงไง
ไปมุดกับมาด้วยเว้ย
โอ้ เออมันเออของแท้ของแท้ เอาเบิ้งอีหลีอ่ะ
อย่าลุดมือนะลูก
เอาบ่เออ เอาถังมามาที่นี่
นี่ไงวะ ผมมุดกับมาด้วย เอาอะไรเว้ยพันไปอยู่นี่
โอ้ ตัวบักไงอีหลีว่ะ ไม่ได้โม้ไม่ได้โม้ เออไม่ได้โม้เด้อ เออบักไงเลยอีหลีว่ะ
นี่เรื่องกูนี่มาเอาเอาเนี่ย
อ้าคือเก่งเถอะวะ โอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นจับมันค่ะ โซ่ฝีมือโซ่ฝีมือดู
ตรงไงอยู่
บ่
อย่าอย่าจับ
ใส่ใส่ ใส่เบิ้งเบิ้ง
อู้แต่ตัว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 
มีตัวนึงบ่
บิวบิว บิวบิว คันบ่เห็นผลงาน บ่เสือสายตาครับผมมาอีกแล้ว บู๊ เอา ได้อีหลี ไม่ได้โม้อู้ ตัวบักยางไงเลย
แหงตัวใหญ่
เออว่ะ คักอีหลีตรงเสี้ยนโตงเสี้ยนโตง บาด ได้อีกแล้ว
ภาษาอยู่ตัวใหญ่เองว่ะ
ตัวที่สิบ
เอามาเอาเอาแล้วแล้วเบิ่งแล้วแล้วมุดได้ก่อน
ทางผีกับข้าแต่สางแหอยู่
เอามุดไปอ่ะนี่นี่
บ่โชว์ฝีมือจักเถื่อ เฮ้ย
นี่ตีนนี่เทียบตีนไปเออเลื่อนไปก่อน
เอาจัด
เฮ้ยจริงว่ะ
อันวานเบิง
เอามุดว่ะ
แตกมาเนาะ
เอา
เออโชว์โชว์โชว์ สวดเฮ้ย เอาลงไปยำเบิง เอาเอา
บ่ได้
จิกเลยจิก จิกกันจิกกัน
ไอจิกตามลวด
อยู่นี่
โอ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
ของของไอ้
กลางแงเว้ยเอา
เฮ้ยเจ้าก็จับจับตัว
จับ จับกลางเอาเลย
เออเห็นอยู่เห็นอยู่เห็นตีนไหม
จิกมาจิกจิกไปนอก เบิ่งสองคนมันบอลเอาขึ้นอยู่
เฮ้ยของไปเด้อตัวเดียวน่ะ ไปนั่ง
นี่ไงมันจะออกมันจะพุ่งออก
มีโอกาสสิได้เห็นบ่
บ่หูคือกัน จะมันออกแต่มันบ่ออก
อันทำทา
โอ้ยออกออกแล้ว
เอาเฮขึ้นเอาเฮขึ้นเอายิงแหลม มันไป
เอาวางเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออก
เป็นน้ำเย็นเนี่ย
โอ้ยยิงคนนี้แต่แต่ก่อนไม่ถึง โอ้ยเป็นตาออกไปอย่างนี้มันบด
โอ้ย
อันแหพอเฮาวานเฮาวานลงไปแล้วเฮาต้องยำไว้ก่อนบ่
ออกกะคักเหยียบตีนเลย
ไอ้ไง
ก่อนมาเหยียบฟัง ออกแล้วก็ว่าไฟผมใหญ่เลย
โอ้ยเริ่มมันได้แล้วบัดนี้คันมันบนล่องลอย
ดึงดึงตีนมันขึ้นเข้ามาได้แต่
บ่เห็นมาไปเนี่ยมั้ง
ไม่มีอยู่เด้ตัวนี้
ไปกัน
บ่แม่นหินใหม่เงิน
มันมันมันอยู่อยู่นั่นแหละข้างในอยู่กลางโอเคโมเมนต์ปลากิโมเมนต์ปลาคอเนี่ย ไปวะ เบิ่งดีๆปลาคอ
ลูกแม่บักหง่าบังหันนี่
แต่ว่ามันไปแห้ง
โอ้กองดากเลย โอ้ช่อดาก อันเขาให้โซ่ปลาว่าแม่นกองดากใส่ เอาบ่ ฮะ ได้ เออ อันเพิ่นเอาหัวลงเพิ่นกับกองดาก โอ้ ได้อยู่ ปลา
ตอนก็เหยียบตีนมันมันเลือดอยู่แต่มันออกแต่มันบ่ออกนะปลาคอ มันเหี้ยหน่อยๆนึงตัวกันมันถือกระถือตัว
อืมมันเป็นยังไงดิ ไปแล้ว
เอาดึงแหขึ้นก็สั่น
โอ้โหวิทย์แล้วก็ได้ไม่ธรรมดา
ฮะ
เจ้าแหมวันเลย
ยังไงวะ
เบิ่งน้ำมันหน่อยเด้
แม่นบ่ล่ะ
มันมีอยู่หรอก
มันมีอยู่
แต่ว่ามัน
แต่มันตัวไงตัวใดบ่นี่ มันเห็นแต่หางมัน
ไปหาน้ำดับ
โอ้เดี๋ยวดิ มันลอย
โดนโพด
โดนโทษ
<laughs>
มันอึดอยู่นี่มันอยู่
โอ้ยโอ้โอ้ตรงไหนนอกแห
อืม
นี่ดี
แสดงอีกแล้วแสดงอีกแล้ว เฮ้ย
พี่ตีพี่ตีหวาน
<laughs> ไอ้ โล <laughs> ตุ๊กตาทองไปเลย
ไอ้เทียน แล้วแบบว่ามาได้ตีเราจากลงไง
บ่
โอ้ โอ้โอ้อีหลีเลยนี่เออเมียนอีหลี
เออ นี่ยัง
มีตัวใหญ่อยู่ดอก
มันมีตัวหนึ่งอยู่
เพราะว่าจิกตีน
ไปแล้วนี่เหียเลยล่ะ ให้พอนี่สิแต่มันก็เดี๋ยวอย่าลงไปเดี๋ยวมันก็ ไม่มีทางไปหรอก
แล้วมันเห็นเห็นทีเดียวหนึ่งจึ๊ก
เดี๋ยวดีๆเพราะขี้ตมมันเลิก มันดำมันดำมันดำพี่ดำตม ผมมันเลิกเนี่ย
บดไปโลด
โคตรยากวะ
มันหมด
เดี๋ยวจะไปยากตอนนี้มันไปได้อยู่มันคอยเหียมันยัง
แล้วโคตรไง
ไปตายอย่าง ไหนก็ตีนนี่วะ
ไง นี่อยู่มือพี่
<laughs> จับปลาคอตูนซะ
ว่ากี่ตัวมันเลิกอีเดี๋ยวแล้วมันลอยมัน
โอ้แตก
มึงเอาพันมันไปสิ
โอ้จับยากค่ะโอ้โคตรแบบนี้
โอ้
ไอ้
ฝีมือฝีมือ
ไอ้จิกอยู่ใส่มาโอ้ย
เฮ้ย
โอ้บาด
อาบะ
ยามมันหวานแม่ ยามมันหวานน่ะหนูกับหวานใช่ลูก โอ้ก็งม
หลังจากที่เราได้ปลามาแล้วเราก็สิทำการ เนี่ย
เขาบอกเซ็นเซอร์วะเนี่ย
เกลือบเกลือ บ่มีปัญหา นี่
ดูน จี้เห็นมึง
ผลงาน ว้าว
เฮ้ยปลาออก
บ่เอาใส่ใหญ่ได้ลูกใส่ใหญ่มันนั่น กินบ่แซ่บ
เออใส่นี่กินแซ่บเนาะ ใส่ใหญ่เพิ่นเอาไปเฮ็ดอิหยังเกาะ
เดี๋ยวอีกแค่ถาม
เออ
ปลาตัวที่เป็นทานก็แค่เอา
เออเดินทางแคบไป
เดี๋ยวใต้ตัวมันเลย
สูงสุดหนึ่ง
คือต้นอยู่เทียงหน้า
ประกัน My Saving สิบ
ต้นพูด
จ่ายเบี้ยสี่ปี คุ้มครองชีวิต
บักโบก
ปีพร้อมเงินคืนสามเปอร์เซ็นต์ทุกปีพร้อมจำนวนเงินเอาประกันภัยซื้อง่าย
เดี๋ยวถ่ายเบิ่ง
บักโบกเด้อ
เอส ซี บี Easy พิเศษรับเซ็นทรัล Voucher มูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท หนึ่งพฤศจิกายน หกสี่ถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม หกสี่
ใหม่ๆเลย
ตามที่ธนาคารกำหนดรับประกันภัยโดยบมจ
นี่ขวยหนูนะทุกคนมาดูขวยหนูนี่
รายละเอียดความคุ้มครองและเงื่อนไขก่อน
อันนี้ขวยหนูเด้อ
ธนาคารเป็นผู้ให้
นี่ ขวยหนูนี่ นี่ขวยหนูนี่ มาดักนี่ได้เลยนี่ใหม่ๆนี่นี่นี่ให้มาทางมัน
โอ้ โอ้ โอ้
โย่โย่โย่เย่เย่
จวดจวดพี่น้องจวดจวด
ทายอย่างนี้แหละ
ถ่ายบรรยากาศ
อกสตรีเนี่ยแสนอุ่น แม่คุณละจะไหนถึงอุ่นละอย่างนี้
นี
อกตึงตึงเนื้อตันตันปลายัง
่ เออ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 
ยนแล้วเจ้า ยนดีสตรีนะแม่มา
ถ่ายให้เพชรดู
อกไม่เอ่ยยังแสนอ่อน